อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่อยากจะชวนพี่น้องในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาร่วมทำบุญ นั่นก็คืองานกาชาดของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ครับ
ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ระดมทุนสนับสนุนกิจการเหล่ากาชาดค่ะ ในการบรรเทาทุกข์แก่พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ ซึ่งจัดงานของดีเมืองสุราษฎร์ธานี และงานกาชาดจังหวัดประจำปี 2568 ค่ะ ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ นายธีรุสุภวิบูลย์ผลผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี เหล่ากาชาดจังหวัดและส่วนภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะ ร่วมมอบเงินและสิ่งของสำหรับใช้เป็นรางวัลออกสลากกาชาดและออกร้านนาวากาชาดโดยมีองค์กรภาครัฐเอกชนอำเภอต่างๆ สมาคม ชมรม ร่วมบริจาคกันเป็นจำนวนมากค่ะ การจัดงานของดีเมืองสุราษฎร์ธานีและกาชาดจังหวัดประจำปี 2568 ที่กำหนดขึ้นนะคะ ระหว่างวันที่ 14 ถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 บริเวณริมเขื่อนแม่น้ำตาปี เพื่อจัดหารายได้สมทบทุนเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีนำไปบรรเทาทุกข์แก่พี่น้องประชาชนที่ประสบความเดือดร้อน และส่งเสริมเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น รวมถึงช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้เกิดการจับจ่ายของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ ภายในงานนะคะมีการออกร้านสลากกาชาดออกร้านนาวากาชาดออกร้านหน่วยรับบริจาคโลหิต ออกร้านของดีเมืองสุราษฎร์ธานี และรวมไปถึงผลิตภัณฑ์โอท็อปการแสดงศิลปะวัฒนธรรม การประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง การจัดพิธีบวงสรวง พิธีเปิดงาน และเปิดร้านนาวากาชาดค่ะ รวมไปถึงการจัดทำและจำหน่ายสลากกาชาดจำนวน 5,000 เล่มนะคะ 100,000 ใบในราคาจำหน่ายใบละ 100 บาท โดยมีรางวัลใหญ่ทองคำ 30 บาท และรางวัลอื่นๆ ให้ลุ้นอีกมากมายหลายรายการค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะในวันที่ 14 ถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์